Welcome to Bumrungrad Podcast รวมเรื่องสุขภาพน่ารู้เพื่อคุณคนสำคัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Bumrungrad Podcast รายการที่จะช่วยให้คุณรู้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บพร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ดิฉันเป้ธัญญาอันตันทเสถียรรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ เรื่องราวที่เราจะหยิบมาพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับฝีค่ะแต่เป็นฝีชนิดไม่ปกติที่เกิดขึ้นบริเวณจุดซ่อนเร้นอย่างทวารหนักและเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีโอกาสเป็นเรื้อรังได้สูงซึ่งเรารู้จักกันในชื่อว่าฝีคัณฑสูตรโรคนี้หากเกิดขึ้นแล้วจะลำบากไม่น้อยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับฝีคัณฑสูตรแบบเจาะลึกไปพร้อมๆกันถึงสาเหตุและวิธีการรับมือตลอดจนหนทางในการรักษาโดยแขกรับเชิญที่จะมาให้ความกระจ่างกับเราในวันนี้ท่านเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการโดยเฉพาะโรคฝีคัณฑสูตรที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติในการคิดค้นวิธีการผ่าตัดแบบลิฟต์เราไปพบกับคุณหมอท่านเลยดีกว่าค่ะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อรุณโรจนสกุลสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับตัวจริงเสียงจริงนะคะซึ่งคุณหมอถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงระดับโลกเลยนะคะที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของฝีคัณฑสูตรนะคะก่อนอื่นค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะอยากให้คุณหมอเกริ่นค่ะคำว่าฝีคืออะไรคะคุณหมอ
ฝีก็คือ มักจะแสดงอาการด้วยอาการปวด บวมแดงร้อนและเป็นก้อน นะฝีเนี่ยต่อมาเป็นก้อนแล้วก็จะแตกออกโดยการแตกออกเองหรือแตกออกโดยแพทย์เจาะให้ออกก็จะมีหนองไหลออกมาอันนี้รวมเรียกว่าฝีเนี่ยเป็นฝีเฉียบพลันก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับฝีคัณฑสูตรคืออะไรคะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มีความแตกต่างจากฝีประเภทอื่นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ฝีคัณฑสูตร ชื่อนี้แปลกฮะ คัณฑสูตรเนี่ย คนตั้งนี่เก่งมากเลยอ่ะ ผมพยายามหาคำแปลนะแปลยากแต่มันสรุปรวมได้ว่าเป็นฝีที่มีแนวแนว ฝีคัณฑสูตรจริงๆมันมี2ชนิดคือชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังเฉียบพลันก็เป็นฝีแบบที่ผมบอกแล้วปวดบวมแดงร้อน และเรื้อรังก็คือมันแตกออกแล้วโดยหมอเจาะหรือว่าแตกออกเองมันก็จะเป็นเรื้อรังเป็นหายหายเรื้อรังเนี่ยเป็นหายหายไม่หายขาดหรอกให้ยาปฏิชีวนะก็ไม่หายขาด นะฝีคัณฑสูตรคือฝีที่เกิดบริเวณก้นและรอบๆเช่นในผู้ชายอาจจะลามไปถึงบริเวณอัณฑะ ในผู้หญิงอาจจะลามไปถึงบริเวณปากช่องคลอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็บริเวณรอบก้นและอวัยวะเพศ นะครับ
อย่างนี้ค่ะคุณหมอคะอาการของฝีคัณฑสูตรจะเป็นยังไงคะแล้วเขาจะมีการกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้เกริ่นไปนิดนึงแล้วว่าฝีคัณฑสูตรเนี่ยมันมีเฉียบพลันก็ปวดบวมมากในรายที่เป็นมากนี่จะนอนไม่ได้ปวดบวมทนไม่ไหวต้องมาหาหมอโดยการเจาะออกหรือแตกออกเองแล้วอาการจะดีขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นฝีคัณฑสูตรเรื้อรังซึ่งไม่หายมันจะ
ค่ะ
ดีขึ้นแตกออกดีขึ้นแตกออก ดีขึ้นแตกออกเป็นเรื้อรังเป็นอย่างเงี้ยเป็นวงกลมวัฏจักรอย่างนี้ นะครับเพราะฝีคัณฑสูตรเนี่ยจริงๆแล้วที่มันไม่หายขาดไม่เหมือนฝีอย่างอื่นฝีอย่างอื่นถ้าแตกออกกินยาก็จะหายแต่ฝีอันนี้ไม่หายเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีจะเรียกว่าแทรกหรือถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ามีรากต่อเข้าไปในทวารหนักเพราะฉะนั้นเมื่อต้นมันตายรากมันยังอยู่มันก็จะขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ไม่จบไม่สิ้น นะฮะฝีคัณฑสูตรก็เป็นแบบนี้คือเป็นฝีที่บริเวณก้นซึ่งไม่หายขาดไม่ว่าจะกินยาอะไรก็ไม่หายขาดต้องผ่าตัดอย่างเดียวนะครับ
หลายคนนะคะเริ่มที่กลัวแล้วนะคะเรื่องของฝีคัณฑสูตรนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งโรคที่ว่าไม่หายค่ะทีนี้ใครเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดฝีคัณฑสูตรได้ค่ะเรื่องของเพศเรื่องของวัยหรือว่าเรื่องของกรรมพันธุ์มีความเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
ฝีคัณฑสูตรเนี่ยเราเจอในเด็กเล็กๆได้ เด็ก1 เดือน2 เดือนก็ได้แต่ มักจะไม่รุนแรงเมื่อเจาะออกส่วนใหญ่ก็จะหายมีบางรายเท่านั้นที่ไม่หายขาดแล้วต้องมาหาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ฝีคัณฑสูตรที่เราเจอบ่อย จะเจอในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงประมาณ1 ต่อ 4ผู้ชาย4ผู้หญิงเป็น1คน นะครับและมักจะเป็นในช่วงอายุ20 30 40เนี่ยประมาณนี้มากถ้าฝีคัณฑสูตรในคนอายุสูงมากๆเนี่ยก็จะพบน้อย นะครับจะอธิบายไหมครับว่าเกิดจากอะไร
ได้ค่ะ
ฝีคัณฑสูตรเนี่ยจริงๆแล้วตามทฤษฎีนะครับ เกิดจากการติดเชื้อของต่อมเล็กๆขอบทวาร ต่อมเล็กๆตรงขอบทวารเนี่ยเป็นต่อมที่อยู่ระหว่างรอยต่อของผิวหนังข้างในนะผิวหนังที่ยื่นไปข้างในกับเยื่อบุลำไส้ ตรงเส้นรอยต่อนั้นน่ะ จะมีต่อมเล็กๆเปิดอยู่ 5-6 ต่อม นะครับต่อมอันนี้เราเรียกว่า anal gland หรือภาษาไทยจะเรียกว่าต่อมขอบทวารก็ได้ อาจจะมีหน้าที่ผลิตเมือก หรือไม่แน่ใจหน้าที่ไม่ชัดเจนเพราะว่ามันเป็น gland ที่คล้ายๆมันเป็น rudimentary ถ้าภาษาอังกฤษก็คือเป็นแนวแกนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว เหมือนกับไส้ติ่งอย่างเงี้ยเป็น rudimentary ก็คือเป็นอวัยวะที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว นะแล้วการติดเชื้อของต่อมเนี่ย ก็จะทำให้เกิดฝีในระหว่างกล้ามเนื้อของหูรูด แล้วทำให้เกิดบวมแรงร้อนบริเวณขอบทวารเพราะนั้นเกิดฝีคัณฑสูตรเกิดจากอะไรเกิดจากการติดเชื้อของต่อมขอบทวาร
ค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะเริ่มสับสนนะคะว่าเวลาที่เรามีอาการเจ็บที่บริเวณทวารค่ะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยคือฝีคัณฑสูตรหรือว่าอันนี้คือริดสีดวง เลยอยากจะเรียนสอบถามคุณหมอค่ะว่าอย่างฝีคัณฑสูตรกับริดสีดวงเนี่ยมีวิธีในการสังเกตตัวเองหรือว่าจะแยกแยะยังไงบ้างคะว่าลักษณะเจ็บป่วยแบบนี้คือฝีคัณฑสูตรแบบนี้คือริดสีดวงค่ะคุณหมอ
ริดสีดวงส่วนใหญ่ไม่เจ็บนะครับแต่ริดสีดวงที่เจ็บมีริดสีดวงที่เจ็บนั้นเราเรียกว่าริดสีดวงที่เกิดจากก้อนเลือดเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า thrombosed external hemorrhoid นะเป็นอย่างเฉียบพลันจะคำได้ก้อนที่ตำแหน่งหนึ่งแล้วก็เจ็บ นะครับมันจะคล้ายๆกับฝีมากเลยแต่ฝีเนี่ย ตอนเป็นใหม่ๆมันไม่บวมขึ้นมาเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเป็นริดสีดวงเนี่ยมันบวมเลย บวมแล้วเจ็บ นะครับ ฝีเนี่ยอาการปวดจะเป็นมากขึ้นวันที่1ปวดน้อยวันที่2ปวดมากขึ้นวันที่3ปวดมาก วันที่4นอนไม่ได้เลยปวดมากขึ้นถ้าเป็นริดสีดวงวันที่1ปวดมากวันที่2ปวดน้อยลงวันที่3ปวดน้อยลงมันกลับตาลปัตรนะครับยังไงก็ตามทั้งสองโรคเนี่ยจริงๆเป็นโรคที่ต้องไปหาหมอเพราะมันปวด เราไม่ควรจะทนทุกข์ทรมานด้วยความปวดที่ก้นเพราะว่าทั้งสองโรคนี้ไปหาหมอปั๊บก็หายปวดเลย เพราะถ้าเป็นฝีหมอก็เจาะออกปุ๊บก็หายปวดเลยไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นริดสีดวงที่อักเสบหมอก็เจาะนิดเดียวก็หายเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปวดก้นไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ควรไปหาหมอหมดแหละนะครับเพราะว่าสามารถรักษาให้หายได้ ทันทีเลย นะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับเขากับความเจ็บปวดนั้น
ค่ะคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะคะที่เริ่มรู้สึกว่ามีอาการปวดที่ก้นแล้วก็คือไม่ควรที่จะปล่อยไว้ควรที่จะรีบมาปรึกษาคุณหมอก่อนเบื้องต้นเลยนะคะหรือว่าคุณหมอคะหากบางคนเนี่ยสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีคัณฑสูตรคือเขาสามารถรับมือเบื้องต้นเองกันก่อนที่จะไปพบกับคุณหมอได้ไหมคะหรือว่าปวดแล้วต้องรีบมาหาคุณหมอเลยคะ
ฝีคัณฑสูตรตามที่บอกไปแล้วคือมีเฉียบพลันกับเรื้อรัง
ค่ะ
คนที่เฉียบพลันคือปวดมาก ก็ทนไม่ได้อยู่ดีต้องไปหาหมออยู่ดี นะครับหมอก็มักจะเจาะออกแล้วก็มักจะดีขึ้นแต่นี้ก็จะมาสู่ภาวะเรื้อรังฝีคัณฑสูตรไม่หายเพราะว่ามันมีรากต่อเข้าไปในก้นแบบที่อธิบายไปแล้วนะครับพวกนี้เป็นหายเป็นหายบางคนเดือนนึงก็มาหาหมอหรือ2เดือนบางคนเป็นตั้ง5ปี10ปีแล้วค่อยมาหาหมอฝีคัณฑสูตรที่เรื้อรังแล้วเนี่ย ไม่มีอันตรายมันไม่หายหรอก ไม่มีอันตรายถ้าอยากหายก็ต้องมาหาหมอเพื่อผ่าตัดเป็นโรคที่ต้องผ่าตัดอย่างเดียว แต่นี้ฝีคัณฑสูตรที่เป็นเรื้อรังแล้วอาจจะมีอันตรายในคนบางคนโดยเฉพาะคนที่ภูมิร่างกายต่ำเช่นคนไข้เป็นมี HIV หรือคนไข้ที่เป็นเบาหวานเป็นกินสเตียรอยด์เพราะว่าฝีที่เป็นเนี่ยอาจจะลุกลามเยอะแยะได้จนกระทั่งทำอันตรายหูรูดทำอันตรายเนื้อเยื่อบริเวณข้างๆได้เพราะฉะนั้นในกลุ่มคนที่มีฝีคัณฑสูตร และมีภูมิคุ้มกันต่ำ นะไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคตับ โรค HIV อะไรเงี้ยก็ควรจะมาหาหมอแต่เนิ่นๆโรคเบาหวานอย่างเงี้ยนะควรจะมาหาหมอเพื่อจัดการให้จบไปเพื่อจะได้ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่โดยทั่วไปคนธรรมดาที่แข็งแรงดีเนี่ยสามารถอยู่กับเขาได้เป็นเวลานานๆเลยบางคนหลายปีได้ นะครับแต่ไม่หายเพราะมันจะปวดรำคาญเป็นครั้งคราวแค่นั้นเอง
ค่ะอย่างที่คุณหมอได้ มีการบอกกล่าวกันไปนะคะว่าโอกาสลุกลามมีอยู่นะคะแล้วโอกาสที่จะเป็นการติดต่อไปยังบุคคลอื่นๆล่ะคะมีด้วยไหมคะคุณหมอ
โรคนี้ไม่ติดต่อนะครับ โรคนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่าเกิดจากการติดเชื้อของต่อมขอบทวารผมอธิบายเลยไปแล้วกันเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องถามอีกโรคนี้มีคนมักจะถามผมว่าทำไมผมเป็นโรคนี้ขึ้นมาล่ะ
ค่ะ
ผมก็จะตอบว่า คุณโชคชะตาคุณจะเป็นคนไข้ก็จะไม่พอใจแต่ผมอธิบายใหม่อย่างนี้ผมบอกว่าโรคนี้เกิดจากการติดเชื้อของต่อมที่ขอบทวาร ถ้าอธิบายให้เห็นภาพพจน์เพื่ออธิบายให้เห็นภาพพจน์นะผมจะเปรียบเทียบกับอีกโรคหนึ่งมนุษย์ทุกคน มีไส้ติ่งนะครับ ถามว่า กี่คนที่เป็นไส้ติ่งอักเสบก็จะตอบว่าไม่กี่คนนะครับ แล้วถามว่าทำไมคนนี้ถึงเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วทำไมคนนี้ไม่เป็นล่ะ ผมก็ตอบได้ว่ามันเป็นดวงของคุณจะเป็นน่ะ โรคกลุ่มนี้จริงๆมันมีอยู่นะครับคือโรคที่เป็นเพราะโชคชะตาจะเป็นก็อย่างเช่นไส้ติ่งอักเสบอย่างฝีคัณฑสูตรเนี่ย เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่มีเหตุผลเหตุผลคือดวงคุณจะเป็น นะครับตอนนี้พอจะเข้าใจนะครับว่า <laughs> อธิบายแล้วอย่างเงี้ยพอจะเข้าใจพอจะยอมรับกันได้นะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดว่าหลายๆคนค่ะที่เริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝีคัณฑสูตรแล้วนะคะแล้วก็อยากจะมาปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะคุณหมอมีวิธีในการตรวจวินิจฉัยโรคนี้ยังไงบ้างคะแล้วก็สามารถรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่าคะ
คนที่เป็นฝีคัณฑสูตรมาหาหมอ ส่วนหนึ่งก็ เป็นเพราะไปหาแพทย์ท่านอื่น แล้วก็หมอบอกเป็นฝีคัณฑสูตร ก็ไปพยายามจะศึกษาหาว่าผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่ไหนก็มาหาให้ถูกหมอ หรือบางคนผ่าตัดมาแล้วไม่หายก็พยายามจะมาหาหมอ ตอนนี้เมื่อเริ่มมาหาพบแพทย์เนี่ย ก็จะตรวจบริเวณขอบทวารหนักหลังจากถามประวัติแล้วนะฮะก็จะตรวจบริเวณทวารหนัก โดยคนไข้จะนอนตะแคงซ้ายอยู่บนเตียงนะแล้วเปิดก้นนิดนึงเราก็จะเห็นรูเปิดภายนอกพอเห็นรูเปิดภายนอกปั๊บเราก็จะคลำตามรูเปิดภายนอกเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นๆซึ่งความจริงคนไข้ก็ตรวจมาเองได้นะครับจากรูเปิดภายนอกเนี่ยคนไข้จะคลำได้เส้นแข็งๆนะเข้าไปอยู่ในทวารหนักคนไข้จะคลำได้เองเลยนะครับถ้าคลำไม่ได้แปลว่าบางทีฝีมันลงลึก นะต้องคลำจากในก้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ต่อไปจากคลำข้างนอกแล้วหมอก็จะสอดนิ้วเข้าไปในทวารหนักเพื่อคลำบางชนิดซึ่งจะขึ้นไปอยู่สูงฝีคัณฑสูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะครับ10คนก็10แบบ มีชนิดง่ายมีชนิดยากขึ้นมีชนิดยากขึ้นอีกมีชนิดยากมากมีชนิดสั้นมีชนิดยาวมีชนิดลึกมีชนิดตื้นมีชนิดเป็นโพรงไม่เป็นโพรงเพราะฉะนั้นฝีคัณฑสูตรของแต่ละคนเนี่ยเอามาเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ คนนึงรักษาหายบอกทำไมคนนี้รักษาไม่หายเทียบกันไม่ได้ครับฝีคัณฑสูตรนี้แปรผันมากมีหลายแบบมากเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมบอกแล้ว ตรวจเนี่ยจะใช้นิ้วคลำเป็นหลักก็จะบอกได้ว่าง่ายหรือยากพอยากปั๊บก็อีกอ่ะข้างในอาจจะแยกสาขาอีก พอยากปั๊บหมอก็มักจะส่งตรวจอีก2อย่างเช่นอัลตราซาวด์หรือ MRI นะครับ MRI ข้อดีจะเห็นชัดอธิบายคนไข้ฟังได้ง่ายอัลตราซาวด์ ขึ้นอยู่กับคนทำที่เก่งอัลตราซาวด์ก็ได้ผลดีนะครับ แต่ในเมืองไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยม MRI ของบริเวณนั้นจะเห็นกล้ามเนื้อชัดจะเห็นเส้นทางเดินของฝีคัณฑสูตรชัดและบางทีจะเห็นเส้นทางเดินของฝีคัณฑสูตรซึ่งเราคลำไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้น MRI ช่วยในรายที่เป็นมากในรายที่เป็นแบบยาก นะครับ
ค่ะซึ่งสำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับคือจะต้องเรียกคุณหมอว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงระดับโลกเลยนะคะซึ่งสำหรับตัวของท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อรุณเองนะคะก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้มีการไปสาธิตในเรื่องของการผ่าตัดฝีคัณฑสูตรแล้วก็มีการสอนวิธีการผ่าตัดมีการคิดค้นวิธีการในการผ่าตัดฝีคัณฑสูตรที่เรียกว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกมาด้วยนะคะเลยอยากจะเรียนถามคุณหมอค่ะว่าเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าวิธีการในการคิดค้นที่คุณหมอได้มีการคิดค้นมาตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
การผ่าตัดฝีคัณฑสูตรเนี่ยมีปัญหาอยู่2ประเด็น
ค่ะ
ที่เราต้องพิจารณาให้มาก ประเด็นที่1ผ่าตัดแล้วหายหรือไม่
ค่ะ
เพราะฝีคัณฑสูตรเป็นโรคยากผ่าตัดแล้วบ่อยครั้งไม่หายต้องผ่าซ้ำผ่าซ้ำผ่าซ้ำนะครับผ่าบางคนผ่าหลายครั้ง อันที่2ผ่าแล้ว ตัดหูรูดทำให้กั้นอุจจาระไม่ได้ปกติเพราะนั้นเราต้องพิจารณา2ประเด็น เราก็ สร้างวิธีการผ่าตัดค้นคิดวิธีการผ่าตัดที่ไม่ตัดหูรูดเพราะฉะนั้นการผ่าตัดของเราเนี่ยปัญหาเรื่องการกั้นอุจจาระไม่ได้ก็ตัดทิ้งไปได้ นั้นเหลือปัญหาเดียว คือผ่าตัดแล้วเป็นซ้ำอีก นะครับ ยังไงก็ตามด้วยความชำนาญของเราเพิ่มขึ้นเนี่ย การผ่าตัดอันนี้ปัจจุบันผ่าตัด1ครั้งเนี่ยโอกาสหายมากกว่า 90% นะครับตอนนี้ถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ย การผ่าตัดฝีคัณฑสูตรที่ยากเนี่ยเปรียบเทียบได้กับการเล่นกีฬา นะครับ หมอสมมติหมอเล่นกอล์ฟหมอตีกอล์ฟทุกวันเลย นะครับ กับอีกท่านหนึ่งนะครับก็ไปตีกอล์ฟเดือนละครั้ง นะครับถามว่า มันเทียบกันได้ไหม พอกรณีที่ยากตียังไงก็ไม่ลงหรอก นะฮะเพราะว่าความชำนาญมันต่างกัน เพราะนั้นฝีคัณฑสูตรจะหายไม่หายเป็นประเด็นใหญ่ ประเด็นก็คืออยู่ความชำนาญของแพทย์ ถ้าแพทย์หมอศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนักจะมีความชำนาญระดับหนึ่งซึ่งอยู่ยอมรับได้นะครับก็เพราะฉะนั้นควรจะหาแพทย์ศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนักแต่ถ้าจะเอาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคฝีคัณฑสูตรโดยเฉพาะ นะครับนั่นก็จะมีอีกระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะซึ่งสำหรับนะคะวิธีการในการรักษาอย่างที่คุณหมอได้เรียนมานะคะว่าเรื่องของการผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญถือว่ามีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากเพราะว่าอาจจะเกิดผลข้างเคียงในการรักษาที่อาจจะเกิดขึ้นมานะคะซึ่งดังที่เมื่อกี้คุณหมอบอกมาว่าผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาที่ไม่ดีนะคะก็อาจจะมีผลกระทบต่างๆมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญชำนาญการจริงๆนะคะโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงต่างๆก็จะมีน้อยลงนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยบางท่านค่ะหากกลัวการผ่าตัดค่ะคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่าเรายังพอจะอยู่กับเขาได้นานนะเพราะฉะนั้นค่ะจะสามารถรักษาฝีคัณฑสูตรให้หายได้โดยการทานยาหรือว่าการทานสมุนไพรต่างๆสามารถช่วยได้บ้างไหมคะ
อันนี้ถ้าเราไปดูในการโฆษณา
ค่ะ
ในทางสื่อสาธารณะเนี่ยจะมีการโฆษณาเยอะว่ากินสมุนไพรกินยานู่นยานี่รักษาฝีคัณฑสูตรอันนี้ เป็นความคิดที่ผิดนะเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะครับเพราะว่าโรคนี้ มันเป็นโรคที่รักษาได้โดยการผ่าตัดเท่านั้นเหมือนกับเป็นไส้ติ่งเนี่ย ก็รักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยดีที่สุดอยู่แล้วการกินยาเนี่ย ไม่หายแล้วก็มีความเสี่ยงในเฉพาะแบบที่ผมบอกแล้วถ้าคนไข้มีภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยกินยาไม่รักษาเนี่ยมันจะลุกลามได้ทำให้การรักษายากขึ้นได้เพราะฉะนั้นโรคนี้พูดจริงๆแล้วไม่มีทางอื่นเลยผ่าตัดอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ป่วยตัดสินใจแล้วค่ะว่าวิธีการในการผ่าตัดน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะผู้ป่วยจะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมทั้งใจยังไงบ้างคะคุณหมอ
การเตรียมตัวเพื่อรับการรักษาของโรคฝีคัณฑสูตรนะครับ เมื่อเรายอมรับแล้วว่าฝีคัณฑสูตรเนี่ยเป็นโรคที่ต้องรักษาโดยวิธีการผ่าตัดเพราะฉะนั้นประเด็นแรก ก็คือต้องสืบค้นเอาเองว่าควรจะรักษาที่ไหนนะครับถึงจะได้ผลดีการรักษาที่ไหนถึงจะเหมาะสมกับเรา นะครับ บางท่านผ่ามาแล้วหลายครั้ง เพราะเป็นแบบชนิดยากก็จำเป็นต้องหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง บางครั้งในหลายๆท่านเนี่ยฝีคัณฑสูตรเป็นแบบไม่ยากหรอกผ่าตัดกับแพทย์ท่านไหนก็ได้ผลใกล้เคียงกันนะครับแต่ในรายที่เป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับต้องหาผู้เชี่ยวชาญทีนี้การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดเมื่อพบหมอเนี่ยไม่มีวิธีอะไรยุ่งยากนะครับก็มีนิดๆหน่อยๆเช่นคนไข้ที่กินยาละลายลิ่มเลือดคนไข้ที่กินแอสไพรินนี่ก็ต้องหยุดสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าผ่าตัดมันจะได้เลือดไม่ออกคนไข้เป็นเบาหวานแล้วก็อาจจะต้องให้ยาเบาหวานคนไข้เป็น HIV ก็ต้องตรวจดูแต่ตอนนี้ช่วงนี้เป็นโควิดเพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าคนไข้จะมาผ่าช่วงนี้ก็โดนตรวจโควิดด้วยนะครับประมาณนี้ส่วนใหญ่ตรงไปตรงมาเมื่อเข้าห้องผ่าตัดต้องดมยานะครับเพราะว่าผ่าตัดบริเวณก้นจะเจ็บการดมยามี 2-3 วิธีวิธีที่นิยมมากก็คือการทำ spinal block ชาครึ่งตัวอีกวิธีก็ดมยาสลบเลยซึ่งวิธีจะเลือกวิธีไหนเนี่ยเราต้องมาคุยกันว่าคนไข้ชอบวิธีไหน มีข้อดีข้อเสียยังไงเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างแพทย์วิสัญญี และผู้ป่วยครับแล้วก็หมอผ่าตัดจะให้คำแนะนำบ้างครับประมาณนี้
ค่ะและหลังจากการผ่าตัดแล้วล่ะคะผู้ป่วยจะต้องกลับไปดูแลตัวเองหรือว่ามีระยะในการพักฟื้นมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
การผ่าตัดเนี่ยมีหลายวิธีนะครับผ่าตัดวิธีมาตรฐานคือตัดเลยเป็นแผลใหญ่ๆที่ขอบทวาร สมัยผมที่เป็น นักเรียนแพทย์ต้องดูแลคนไข้พวกนี้เนี่ยบางคนอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน บางคนอยู่3เดือนทำแผลทุกวัน นะเมื่อคนไข้กลับบ้านแล้วก็นัดมาทำแผลทุกวัน นะครับตอนนี้เราก็ค้นคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ทำแผล เราก็แบ่งคนไข้เป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งทำแผลโดยแพทย์กับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ทำแผลผลปรากฏว่ากลุ่มที่ไม่ทำแผลเนี่ยหายเร็วกว่า ปัจจุบันนี้เราก็เลยไม่ทำแผลหลังจากผ่าตัดแล้วคนไข้ก็อาจจะได้ยาปฏิชีวนะไปกินสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็คนไข้ดูแลแผลด้วยตนเองไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะครับดูแลแผลด้วยโดยการล้างด้วยน้ำประปาเช้าเย็นแค่นั้นเอง ล้างเสร็จก็ซับให้แห้งไม่ต้องแช่น้ำเพราะการแช่น้ำเนี่ยทำให้แผลที่เย็บไว้แยกออกทำให้แผลหายช้าแต่อันนี้เป็นวิธีการผ่าตัดของเรานะครับแต่การผ่าตัดของท่านอื่นจะเปิดแผลใหญ่ๆอย่างนั้นต้องแช่น้ำมันขึ้นกับวิธีการผ่าตัดนะครับของเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยคนไข้ถึงเวลาก็มาตรวจติดตามผลว่าแผลอักเสบหรือไม่1อาทิตย์แล้วก็อาจจะตรวจอีกทีอีก 2-3 อาทิตย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จบนะฮะเฉลี่ยแล้วฝีคัณฑสูตรเมื่อผ่าตัดเนี่ยแผลควรจะหายประมาณ1เดือน นะครับแต่จะเจ็บไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเจ็บนิดหน่อยก็ทำกิจกรรมได้ตามปกติกินอยู่ปกตินะครับประมาณนี้
ค่ะเรียกว่าการผ่าตัดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะก็จะมีขั้นตอนวิธีการในการผ่าตัดที่จะทำให้อาการเจ็บป่วยหรือว่าอาการเจ็บหลังจากการผ่าตัดน้อยลงแล้วก็จะทำให้แผลมีการฟื้นฟูหรือว่าตัวร่างกายของผู้ป่วยเองเนี่ยจะมีการฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะเรียกว่าเป็นเทคนิคเฉพาะทางของที่นี่จริงๆนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าหากตัดสินใจค่ะหลายๆท่านค่ะที่บอกว่าทนต่อไปไม่รักษานะคะจะส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้ป่วยหรือว่าจะมีโอกาสเสี่ยงค่ะในการเกิดโรคร้ายต่างๆเพิ่มเติมหรือเปล่าคะคุณหมอ
หลายคนเมื่อกี้ผมบอกแล้วฝีมันมีหลายชนิด
ค่ะ
บางคนก็เป็นนิดหน่อยก็อยู่เขาได้นานๆ5ปี10ปีบางคนก็อยู่อย่างนั้นนะครับบางคนมันเป็นฝีใหญ่และลึก มันจะปวดจนทนไม่ไหวอ่ะคนพวกนี้ต้องมาหาหมออยู่ดีอ่ะเพราะมันทนไม่ไหวไม่สามารถนั่งได้ปวดได้ปวดเรื้อรังอยู่นั่น นะครับ อีกประการหนึ่งในคนไข้ที่อายุมากๆก็เป็นฝีคัณฑสูตรซึ่งพบน้อยนะครับ บางคนอายุสมมติเกิน60แล้วเป็นมานานและเป็นมา 20-30 ปีเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงนิดหน่อย ที่จะกลายเป็นมะเร็ง นะครับไม่ใช่ว่าคนอายุมากแล้วเป็นทุกคนนะครับมีโอกาสเพียงเล็กน้อยแต่เราพบเหมือนกันว่าคนไข้ที่เป็นฝีคัณฑสูตรในคนอายุมาก 60-70 ปีเนี่ยมันกลายเป็นมะเร็งนะครับอันนี้มี มีการรายงานอยู่เรื่อยๆแต่เป็นอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นได้น้อยนะครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังทั่วๆไปนะคะที่อาจจะยังไม่ได้เป็นฝีคัณฑสูตรนะคะจะมีวิธีการในการป้องกันไม่ให้เกิดฝีคัณฑสูตรหรือเปล่าคะคุณหมอหรือว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกๆคนเนี่ยควรที่จะมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะอย่างที่คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากโชคชะตาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าสุขลักษณะอันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
<laughs> เรื่องมีเรื่องขำๆนะฮะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าโรคนี้เกิดจากการติดเชื้อของต่อมขอบทวารและเป็นโรคที่จัดอยู่ในกลุ่มของกลุ่มโรคที่เกิดโดยโชคชะตาคือเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
ค่ะ
คนไข้คนหนึ่งก็เล่าให้ผมฟังว่า เด็กๆเนี่ยเขาชอบจับแมงปอมาเด็ดหางแล้วเอาหญ้าเสียบแล้วปล่อยให้มันบินเนี่ยเขาเป็นฝีคัณฑสูตรเพราะเคยเด็ดแมงปอ เป็นกรรมเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกเขาว่าเอ๊ะไม่เห็นน่าจะเกี่ยวกันเลยแต่ถ้าคุณคิดว่าโรคนี้เป็นกรรมเก่าของคุณไม่มีอะไรที่จะโต้แย้งเพราะโรคนี้มันเกิดขึ้นเองนะครับไม่มีเหตุผลเกิดจากการติดเชื้อของต่อมที่ก้นแล้วไม่เกิดขึ้นเอง นะครับเพราะนั้นก็ถ้าเขาบอกว่าเป็นเพราะกรรมเก่าก็โอเคครับยอมรับได้
ค่ะ หรือว่าเรื่องของสุขอนามัยล่ะคะส่วนตัว
ไม่ค่อยเกี่ยวหรอกครับ
ค่ะ
บางคนท้องผูกก็เป็นบางคนท้องเสียก็เป็นนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาผ่าตัดแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้คนไข้ท้องเสียเพราะเราสังเกตว่าถ้าคนไข้ท้องเสียเนี่ยแผลหายช้าเรามักจะบอกคนไข้ว่าหลังผ่าตัดจะไปกินยาระบายนะ ท้องผูกนิดหน่อยเนี่ยแผลหายเร็วกว่า ประมาณนี้นะครับ
ค่ะก็อย่างโรคนี้นะคะโรคฝีคัณฑสูตรเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นหนึ่งโรคเรื้อรังนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบกับจิตใจรวมถึงการใช้ชีวิตของผู้ป่วยค่ะทีนี้หากว่าเราเป็นคนใกล้ชิดที่จะต้องคอยดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคฝีคัณฑสูตรผู้ที่ดูแลค่ะควรจะปฏิบัติตัวหรือว่าให้กำลังใจผู้ป่วยยังไงไม่ให้ผู้ป่วยจิตตกหรือว่ารู้สึกรำคาญตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะคุณหมอ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าฝีคัณฑสูตรเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง ญาติพี่น้องเนี่ย ไม่ได้ช่วยเหลือคนไข้มาก มีเหมือนกัน ในบางรายเนี่ยที่แผลมันใหญ่ๆอาจจะต้องอาศัยญาติช่วยทำแผลให้เช่นบางคนมีโพรงลึก เราก็จะสอนคนไข้ว่าบางคนเท่านั้นนะน้อยคนว่าให้เอา อย่างเช่นเอาคอตตอนบัดแยงไปในแผลเพื่อให้แผลมันสะอาดบางทีต้องใช้คนที่ สนิทกับเราจริงๆถึงจะดูก้นเราได้ นะครับเช่นเป็นสามีภรรยาหรือว่าเป็นพี่น้องหรือเป็นพ่อแม่อย่างเงี้ยพอได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวข้องกัน ฝีคัณฑสูตรเป็นโรคที่ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ดูแลแผลด้วยตนเองญาติพี่น้องก็มีอาจจะช่วยทางจิตใจนิดหน่อย นะปลอบใจว่าธรรมดาแล้วก็จริงๆญาติพี่น้องที่ช่วยได้จริงๆเนี่ยก็คือเชียร์ให้ไปผ่าตัดเร็วๆ แค่นั้นเองนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโรคนี้มันรักษาด้วยการผ่าตัดแต่คนไข้อาจจะไม่รู้เพราะนั้นเราเป็นญาติพี่น้องถ้าเรารู้เรื่องนี้เราก็ต้องไปเชียร์ให้เขามาผ่าตัดเร็วๆครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณหมอมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังค่ะ
แนะนำได้อย่างเดียวว่าถ้าเป็นโรคนี้รักษาด้วยการผ่าตัดเรามีคนรู้จักเป็นโรคนี้ก็บอกว่าต้องไปผ่าตัดไม่มีวิธีอื่นผ่าตัดก็ ขั้นแรกก็ดูว่าหมอผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมที่รักษาโรคนี้มาระยะเวลาหนึ่งเป็นระยะเวลายาวนานหรือแพทย์ศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนักหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะฝีคัณฑสูตรเพราะฉะนั้นก็มีหาได้หลายทางนะครับหาได้หลายแผนกครับ
ฝีคัณฑสูตรยังไม่มีวิธีการป้องกันที่ชัดเจนรวมถึงมีโอกาสเป็นแล้วเป็นอีกได้ประสบการณ์ของคุณหมอในการวินิจฉัยและรักษาจึงมีส่วนเป็นอย่างมากต่อผลสำเร็จของการรักษาในแต่ละเคสซึ่งเป็นสิ่งที่ศูนย์ศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนักโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ให้ความสำคัญมุ่งเน้นเป็นพิเศษค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมออรุณโรจนสกุลแพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และแพทย์ผู้ชำนาญการโดยเฉพาะโรคฝีคัณฑสูตรที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติในการคิดค้นวิธีการผ่าตัดแบบลิฟต์ที่วันนี้มาเจาะลึกเรื่องฝีคัณฑสูตรให้คุณผู้ฟังได้ความกระจ่างอย่างมากเลยนะคะหมดเวลาของ Bumrungrad พอดแคสต์แล้วและคุณผู้ฟังยังสามารถฟังย้อนหลังได้ทุก EP ผ่านทาง YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast กดไลค์หากถูกใจเนื้อหาและอย่าลืมกดแชร์ Subscribe และ Notification แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆทุก EP ค่ะส่วนคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์หรือส่งคำถามมาที่ Bumrungrad YouTube ได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ